สวัสดีนะครับพี่พี่นาโลกป่า ก็วันนี้ไม่มีอะไรมันปีใหม่แล้ว ผมว่าจะตัดคลิปแบบ ช็อตที่มันแบบกินแบบ ผมชอบอะเดี๋ยวตัดมาให้ดูส่วนคลิปยาวที่แบบว่าได้ตัวอะไรเงี้ยก็ไปดูในคลิปเต็มเนาะย้อนหลัง แล้วเดี๋ยวไล่ดูเดี๋ยวผม ตัดมาให้ดูว่าแบบ จังหวะมันกินอะมันกินแอคไหนจังหวะขยับเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบเหยื่อปลอมนะเดี๋ยวผม ตัดให้ดูเลยดีกว่าไป
อืมอืม โดดละครั้ง อุ้ย อืม อืม ขวาครับ มาอะไรตัวที่สอง กดกด พี่เอาสองตัวแล้วเหรอ อือ โอ้ย คิมอยู่ไหนวะ อืมอืมนี่ไงเรา บอกแล้ว เกาะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
คุณ Rawipon ไปไหม
อืม โอ้โหหนักหนัก อ้าวทำไมพี่อ้อทำงั้น โอ้โหกดว่ะกดว่ะ พี่อ้อสองตัวแล้วเหรอ อือ โอ้ย คิมอยู่ โอ้ย
ก็จบแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ ปีหน้ายังไม่รู้ว่าจะ ออกแมตช์ใหญ่หรือว่าแบบไปตกที่ไหนอะไรยังไง ก็ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวต้นปีเดี๋ยวไปปลาบึกดีกว่าทำหัวเชื้อไว้ยังไม่ได้เทสเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ